ไส้พร้อม พี่เกมพยุง พี่เกมพยุงให้หน่อย
อืม คือยังไงอะ
จะฉีดยา
ก่อนจะไปรับชมคลิปช่วยกดไลค์กด subscribe ในช่อง YouTube และ ในเพจสายบุญพาเที่ยวใน Facebook ด้วยนะครับ
กล่าวสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกทีกับอันสายบุญพาเที่ยว วันนี้ เราจะมา ทำ อาหารกัน วัตถุดิบวันนี้เรา มีนี่ ไส้อ่อน ไส้อ่อนหมู แล้วก็ไข่ เดี๋ยวเราจะทำ ไม่ได้ตั้งชื่อ มันคืออะไรอ่ะ คือผมจะทำไข่ เอาไข่อ่ะใส่ลงไปในไส้อ่อนแล้วก็ไปย่างเออต้องบอกงั้น ก็ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะจะเรียกว่า ไส้ยัดไส้เหรอ มันก็ไม่ได้เนาะก็ ใครนึกชื่อออกนะแต่งชื่อให้ผมหน่อย ลงไว้ใต้โพสต์ก็ได้ลงชื่อไว้ให้ผมหน่อย นึกไม่ออกจริงๆว่าจะเรียกว่าอะไรดี นะไปเราไปดูวิธีการทำกัน หมูเราล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องมาเอาไอ้เส้นเนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยไอ้พังผืดตัวเนี้ยออกให้เหลือแต่ประมาณนี้ให้ติด ให้ติดนิดหน่อย จะได้ไม่ขาดง่ายเดี๋ยวไปลอกกัน ไปลอกก่อน อ่าตอนนี้เราก็ แยกออกมาเรียบร้อย นี่ ตัดออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้จะเป็นขั้นตอนล้างนะ ไอตัวเนี้ยเราจะไม่ใช้ใช้แค่ไส้ เอาออก เราจะเอาน้ำใส่เข้าไป ล้างอีกทีหนึ่ง นี่ครับวิธีบ้านๆเลย โอ้ โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวไส้แตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไส้แตก เฮ้ย จะบอกว่า ไส้ทรยศ โอ้ เห็นอย่างนี้ยาว ยาวมาก เดี๋ยวล้าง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 ก่อน ฮะ เดี๋ยวเราจะทำการทำไข่ต่อ พี่เกมเปิดไฟ ไข่ครับ ก็รสดีครับใส่ไปเลย น่ะสองช้อน อันนี้ พริกไทยพริกไทย พริกไทย วันนี้เกลือฮิมายัน เกลือ ก็ใส่ไปแทนน้ำปลาเราจะไม่ใช้น้ำปลา หน่อยอืมพอละเดี๋ยวเค็ม ก็ตี เดี๋ยวหยอดน้ำลงไปหน่อย ก็หยอดน้ำเปล่าลงไปเนาะ เอาแค่พอประมาณ ทำเหมือนทำไข่ตุ๋นเลย ไข่เนี้ย เดี๋ยวมาดูผม นี่ครับ เป็นตัวยัดไส้เข้าไปมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ผมมองทรงแล้วต้องใช้ไซส์ใหญ่แล้วแหละ อ่าตอนนี้ ไข่พร้อม ไส้พร้อม พี่เกมพยุงพี่เกมพยุงให้หน่อย
อืม พยุงไงอะ
จะฉีดยา อืม ถือไว้ แล้วเราก็จะมัด อย่าใส่ ให้เต็ม มากทีเดียว เพราะเดี๋ยวเวลาเขาเดือดอ่ะมันจะพอง นี่ โอ้ น่ากิน นี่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  ไข่อยู่ในนี้แล้ว นะ เดี๋ยวผมล้างมือก่อน อ่า อันนี้ เราจะเอามานึ่งก่อน มานึ่งให้มันอยู่ทรงก่อนทำไมงั้นมันจะเสียทรงเสียทรง น้ำนี้น้ำเกิดแน่ อยากจะลงรูกัน เออ เอางี้ดีกว่า เอาลงไปต้มเลย ง่ายดี อืม อ่ะ เอาไปต้มให้อยู่ตัวกัน เออผมเอามาต้มเอามาลวกกันนะ ลวกเพื่อให้มันอยู่ตัว เพื่อให้ไข่มันขึ้นรูปอยู่ตัวก่อน จะได้จัดทรงสวยๆไม่งั้นมันจัดทรงไม่ได้มันลื่น เอาแค่ตึงเอาแค่ตึง เอาแค่ตึง ถ้าไม่งั้นมันจะแตก อ่ะแตกก็ด้วย ค่อยๆให้มันตึงให้ผิวมันตึง เสร็จแล้วเราจะเอาไม้จิ้มฟันอะเจาะเป็นรูเพื่อให้ระบายอากาศออกได้ ไม่งั้นมันจะแตก ตอนนี้ไส้หมูก็อุ้ยร้อน มันร้อน นี่หดแล้ว หดเหลือวงแค่นี้ เราก็จะนี่เลย จิ้มนิดนึง ลองจิ้มดูก่อน อ่า เดี๋ยวเบาแก๊สก่อน เห็นไหมเห็นไหม ระหว่างจิ้มนะมันก็จะ เราก็ไม่ต้องจิ้ม ถี่มาก อุ้ยร้อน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  นี่ขนาดเบาแก๊สแล้วนะ จิ้มให้มันเข้าไปในเนื้อเพื่อให้มันระบายอากาศได้ มันได้ไม่แตกโอ้ยนั่นไออันนี้แตก เห็นไหม อ่ะ แล้วก็ ให้เขาอยู่ตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปย่าง นะครับหลังจากที่อบ อ่านึ่งนึ่งไปพักหนึ่ง นี่ จิ้ม ปิดเลยดีกว่า เวลาจิ้มอ่ะ ไม่มีไข่ออกมาแปลว่า ไข่ข้างในมันเซ็ตตัวแล้ว แข็งแล้วเนี่ย จิ้มแล้วไม่มีละ เราก็จะเอาเนี่ยไปย่าง เออ เดี๋ยวออกก่อน มันร้อนนี่ครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ไป ข้างนอกนี่ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเป็นล้วนๆ <coughs> และเราจะอบด้วยเครื่อง อบลมร้อนตัวนี้ อืม นี่ครับเราจะใช้ตะแกรงใหญ่ใส่ลงไป โอ้ร้อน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 นี่ ฮ่าฮ่า จัดฉากให้นางหน่อยให้นางมี รูระบาย นี่ อันนี้เราก็จะใช้ ลมร้อนแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศา เอาสักยี่สิบนาทีดูก่อน ยี่สิบนาทีเดี๋ยวมาดูกัน อ้าวมาแล้วครับเวลาที่คุณรอคอยนี่ ดูดูดู ดูหน้าตา มีแบบนี้ด้วยอ่ะ นี่ โบ ไข่มันออกมา อืม กรอบ อืม อืมกินกับน้ำจิ้มแจ่ว เข้ากัน นี่เลยครับ อืม ซ่อมไม่ต้องแล้ว มาชิมให้เห็นเลย อืมนี่ไข่ ไข่แน่นๆลองเปล่าๆก่อน
อร่อยไหม
อืม สุดอะ อืม เมื่อกี้ตอนเราทำอ่ะไม่เห็นหรอกไอเกมมันไม่เห็นหรอก แต่พอสุกปุ๊บกลิ่นมันออกไงเดี๋ยวแม่งมาทั้งหมู่บ้านดูดูอ่ะ
ไม่ไม่ออกกล้องไม่ออกกล้องช่วยทำแต่ไม่ออกกล้อง
อืม จับได้อยู่สองชิ้น แล้วก็หาย
ชิมอร่อยไหม
อืม รสชาติคือไม่ต้องจิ้มมันก็ได้แล้วอ่ะรสชาติอ่ะ ลองจิ้มนะ อือหือ นัว แซ่บ เมนูนี้นะ ช่วยผมตั้งชื่อที ว่าจะเรียกว่าอะไรดี จิ้ม แบบ ช่วยตั้งชื่อที ว่าตั้งชื่อว่าอะไรดี ไข่ตุ๋นยัดไส้ หรือ ไส้ ยัดไข่ตุ๋น อืม ก็คอมเมนต์มาด้านล่าง ฝากช่องเลยเนาะกดฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นแรงใจ ตอนนี้สถานการณ์โควิดมาแรง การที่เราจะไปเที่ยวไหนคงจะยากหน่อย ก็ต้อง save save ตัวกันนิดนึง โควิดแล้วรอบสามนี่มาแรง ก็ จะซื้อของสต็อกเอาไว้ที่บ้านแล้วก็ทำกิน กดติดตามเอาไว้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำอะไรให้กิน ติดตามดู นะไปละบ๊ายบาย